เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับผมในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการล่ามินิบอสข้างนอกกันบ้างดีกว่าครับผมว่าเฮ้ยมันดียังไงหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคฮะก็ก่อนอื่นอย่างที่เพื่อนๆทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็คือการที่เราไปหักไม้เนาะหักไม้ elite หักไม้มินิบอสกันนะครับที่ด้านซ้ายของเมืองมอลล็อกถูกไหมฮะอ่าแน่นอนว่าการหักไม้เนี่ยมันก็จะเป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่ม monster สุ่มมินิบอสออกจากตัวไม้นะครับแล้วก็เป็นการสุ่มมินิบอสในช่วงที่แบบเลเวลใกล้ๆกับเลเวลโลกนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมแบบเลเวลโลกหกสิบห้าเนี่ยมันก็จะออกมินิบอสที่อยู่ในช่วงประมาณห้าสิบหรือถึงแบบประมาณเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนครับผมว่า อ่าถ้าเราลองมาดูของ drop ของมินิบอสตัวบนๆแล้วเนี่ย การออกไปล่าเองนะครับหรือว่าใช้เวลาในการล่าข้างนอกกับเพื่อนๆเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มกว่าครับอ่าเริ่มต้นที่ตัว Cat O Nine Tail นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆมาสังเกตดูนะครับของ drop เนี่ยจะมีตัวนี้อยู่ครับ Shield of Duel นั่นเองนะครับแล้วกดดูที่คำว่ารับครับจะเห็นว่าเฮ้ยไอ Shield of Duel เนี่ยมัน drop แค่จาก Cat O Nine Tail Griffon Maya Purple Infernal Nightmare Ancient Stoop Kobold Leader Ghosting Anubis Dark Peach เนี่ยครับผมซึ่งมันตัวมินิบอสที่เลเวลต่ำๆเนี่ยมันไม่ออกนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวที่ถอยกลับมาจาก Cat O Nine Tail หนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวไอตัวโยกเยกนะครับผมซึ่งโยกเยกเนี่ยถ้าเราลองมาเลื่อนดูครับเห็นไหมครับว่ามันไม่มีเจ้า Shield of Duel นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยเลเวลโลกอย่างตอนนี้ผมเลเวลโลกหกสิบห้าเนี่ยโอ้โหออกมาโยกเยกบ่อยมากนะครับออกวากาบอลบ่อยมากเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ตัว Shield of Duel เลยนะครับเพราะฉะนั้นเลยแนะนำว่าเฮ้ย ถ้าเกิดมีเวลาวันไหนเนี่ยรวมปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยไปล่าพวก Cat O Nine Tail ไปล่า Griffon ไปล่าแบบ Infernal Nightmare ได้นะเออคือบางตัวมันอาจจะยากแหละแต่ถ้าเกิดว่ารวมกันจัดตี้ดีๆไปล่าเนี่ยมันก็น่าจะได้ของนะฮะแล้วก็สามารถฆ่ามันได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Shield of Duel เนี่ยก็มีผลนะครับผมในการเอามาอัพตรงนี้นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้จากร้านค้ากิลนะครับแล้วก็การที่เราไปซื้อนะครับในร้านตัว Statue Part Shop นะครับผมตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยก็คือเราได้ผงมาจาก Extreme Challenge ใช่ไหมอ่าหรือว่าจะเป็นตัว Guild Vending Machine ที่เราซื้อแต่มันก็จำกัดสิบครั้งถ้าเรามาล่าตรงนี้ได้เนี่ยวันละห้าครั้งวันละห้าครั้งอย่างน้อยได้สักสามได้สักสองเนี่ยมันก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปล่ากันดูหน่อยนะฮะตอนนี้ทีมงานผมร่วงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอขอชุบก่อนนะฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ map โคโบนะครับซึ่งบอกเลยว่า monster ใน map นี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะครับผมอ่ะ โอเค มาเมื่อกี้ผมเจอโคโบอยู่แถวด้านล่างนะฮะเดี๋ยวเราขอหาแป๊บหนึ่งนะครับผม มาเราลองดูกันว่าจริงหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่านะครับในการล่ามินิบอสแบบนี้นะครับผมอ่า เดินมาก่อนมันอยู่ไหนนะ คือบางทีเนี่ยมินิบอสเนี่ยความยากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเวลาครับอ่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะครับอ่าคือตัวมินิบอสเนี่ยถ้าเกิดว่า หลังจากมันตายแล้วมันจะเกิดสามสิบนาทีเนาะแต่เราไม่รู้ว่าใครเนี่ยฆ่าอะไรไปยังไงตอนไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องมาเดินหาหรืออาจจะลองแยกหากับเพื่อนๆในปาร์ตี้ก็ได้ครับ เออเผื่อจะได้แบบว่าช่วยกันหาไปอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โหมันเดินหลบเรารัวๆเลยอ่ะมาละ เริ่มสู้แล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหมันค่อนข้างแข็งโป๊กอยู่นะฮะ เราจะเน้นเน้นแค่ Kobold Leader นะครับผม นี่ครับ เอาละเรามาล่ากันปุ๊บ แล้วถ้าโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้การ์ดมินิบอสของมันด้วยนะครับคือเจ้าตัวมินิบอสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องความห่างของเลเวลเนี่ยไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงมันก็ drop ของเหมือนกันอารมณ์เหมือนล่าบอสอะครับอืมอ่าเนี่ยครับตีไปฮะโอ้โหมันแข็งแข็งเป๊กเลยนะฮะ Kobold Leader นะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าอีกตัวหนึ่งใช้ลูกธนูถูกหรือเปล่านะครับผม โอเค น่าจะได้แล้วนะฮะ โอ้แต่ว่าเลือดมันลดช้าจริงว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ทำให้มันลดไวๆกว่านี้นิดนึงนะครับผม โอเค โอเคครับเลือดเริ่มลดแล้วนะฮะตรงนี้ผมใช้วาคิลี่ออกมาช่วยตีเลย นะไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะครับ ช้าอยู่ ตัวมินิบอสเนี่ยความเก่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้เท่ากับพวก เอ็ม วี พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ mechanic อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็จะมีบางตัวที่แบบว่ามีสถานะมีแบบ skill ที่มันแรงๆเราอาจจะต้องใช้ safety wall กันหรือว่าต้องใช้ damage ที่รุนแรงในการฆ่ามันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปล่ากับเพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนที่แบบเราไหวตัวไหนที่แบบเราไม่ไหวอย่าง Nightmare เนี่ยมีคนไม่ไหวเยอะครับเพราะมันมีแบบพวกสถานะ fear ด้วยนะครับแต่ Kobold Leader เนี่ยมันแค่แข็งเฉยๆครับไม่น่าจะมีอะไรมากครับนี่ฮะจากที่ผมล่าอยู่ โอเค ลองตีดูครับปึ๊บ ดูซิว่าจะ drop อะไรหรือเปล่านะฮะตอนนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตีไปเรื่อยๆแม็กนัทไปเรื่อยๆสบายๆครับ เรามี Sanctuary อยู่แล้วนะครับผม สบายๆ โอเคเหลือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ สอง หนึ่งปึ๊บ ปั๊บเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัว Shield of Duel แบบนี้เลยนะครับผมอ่าเห็นไหมได้ทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปหักไม้แล้วเราออกแบบโยกเยกหรือวากาบอลเงี้ยเราจะไม่มีทางได้ตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยถ้าวันหนึ่งเรามีเวลามาล่ากับเพื่อนสักนิดสักหน่อยเนี่ยแบบหาช่วงเวลาสักช่วงเวลาหนึ่งแบบช่วยกันหาตัวที่มากกว่าเลเวลเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเราก็จะทำให้ได้ Shield of Duel มาอย่างน้อยเนี่ยก็คืออย่างน้อยมันต้องได้แหละเพราะว่ามัน drop ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก็ลองมาทำวิธีนี้กันดูแล้วกันนะครับเผื่อจะช่วยให้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นในส่วนของระบบรูปปั้นนั่นเองนะครับผมก็ คลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ทราบนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ